คำแนะนำการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดตัดปากมดลูกด้วยห่วงลวดไฟฟ้า แบบวันเดียวกลับ ขั้นตอนการเตรียมตัว เตรียมความสะอาดร่างกายดังนี้ อาบน้ำสระผม ตัดเล็บมือและเท้าให้สั้น ล้างสีทาเล็บ หากมีการต่อเล็บให้นำออกก่อนมาโรงพยาบาล กรณีมีการต่อผมด้วยกิ๊บให้นำออกก่อนมาโรงพยาบาล ถ้าใส่คอนแทคเลนส์มาโรงพยาบาล กรุณาแจ้งพยาบาลทราบ กรุณานำยาโรคประจำตัวที่รับประทานมาวันนอนโรงพยาบาล กรุณานำญาติมาวันนอนโรงพยาบาลเพื่อเซ็นเป็นพยานยินยอมการรักษา งดนำเครื่องประดับของมีค่ามาโรงพยาบาล กรุณาเตรียมเอกสารได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน พาสปอร์ต ใบส่งตัวหนังสือต้นสังกัด ถ่ายสำเนาเอกสารอย่างละ1ใบ กรณีแพทย์สั่งการรักษา งดอาหารและน้ำดื่ม ให้งดอาหารและน้ำดื่มตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนวันมานอนโรงพยาบาล ขั้นตอนการปฏิบัติในวันนัด ในวันนัดให้มาถึงโรงพยาบาลเวลา 6 นาฬิกา ลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนห้องบัตร ตึกอุบัติเหตุ ชั้น 1 หน้าห้องฉุกเฉิน เข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อทำเรื่องนอนโรงพยาบาล แล้วขึ้นไปที่อาคารทวารวดีชั้น 4 หอผู้ป่วยนรีเวช วันผ่าตัดอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ หากผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ ไอ มีน้ำมูก มีประจำเดือน เปลี่ยนใจไม่ผ่าตัด และมาพบแพทย์ตามนัดไม่ได้ หรือไปผ่าตัดที่อื่นแล้ว กรุณาติดต่อแจ้งห้องตรวจนรีเวชเพื่อเลื่อนนัดและติดตามผู้อื่นมาแทน กรณียกเลิกการผ่าตัด เบอร์โทรติดต่อห้องตรวจนรีเวช โรงพยาบาลนครปฐม 034 240 000 ต่อ 1017 ขอบคุณค่ะ